คือคือเอาตัวจบเอาตัวสุดท้ายมันมามาสอนนะ
ใช่
ไอตัวที่เราหลงเราเราก็ทำมาหมดใช่ไหมอาจารย์ทำมาหลายปี
หลงทางกันมาหมดแล้ว
อ่าแต่ละไม่เอามาสอนไม่ไม่เอามาแนะนำให้คนอื่นทำตาม
ใช่ พอเข้าใจแล้วครูบาก็ตัดทางมาให้อยู่ตรงนี้เลย
อืม
หัวใจของการปฏิบัติมันอยู่ตรงนี้
อืม
นั่นแหละ ไอ้ที่ว่าครูบาเดินสเปซสปะมาครูบาก็เอาไว้เป็นบทเรียนของตัวเองแหละ
อืม
แนะนำให้โยมได้อยู่เป็นบางครั้งแต่ครูบาไม่ไม่เอาสิ่งนี้มาพูดไง
อืม
เพราะฉะนั้น ผู้บอกทางสำคัญมาก
อืม
สำหรับนักเดินทาง นั่นแหละ
ถ้าผู้ถ้าผู้เคยเดินทางแล้วจะบอกทางมันจะชัดเจนนะมันจะรู้ทาง
สา ฮะ ยังยังคนเคยไปกรุงเทพอ่ะเขาก็ต้องบอกได้เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้
อืม อืม
โค้งนี้เลี้ยวตรงนั้นแยกนั้นเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
คนไม่เคยไปกรุงเทพแต่บอกทางให้โยมไปกรุงเทพแต่คนไปก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไปกรุงเทพทางไหนคราวนี้เอ้ามันก็งงกันใหญ่เลย
อืม อืม
นั่นแหละ
ถ้าคนเห็นทางออกแล้วแนะนำคนอื่นมันก็ต้องชัดเจนเนาะต้อง
มันต้องชัดเจน
ต้องต้องแนะนำได้
นั่นแหละ สามารถใส่รายละเอียดได้หมดโค้งนี้เป็นอย่างนี้ถึงแยกนี้เลี้ยวนี้
อืม อืม อืม
มันต้องแบบนี้
อืม
เอาเนาะ
ครับ
สาธุ
สาธุครับ
ครับผม